สวัสดีครับ พบกับ DreamCraft Channel ผมนบอยอาตมา เคยสงสัยกันไหมครับว่าโมเดลเรือ Full Hull Waterline หรือซีรีส์ Next ของ fujimi คืออะไร เรามาดูกันใน EP นี้กันครับ สำหรับโมเดลเรือที่เราเล่นกันอยู่ในปัจจุบันเนี่ยเราจะเห็นว่ามันมีซีรีส์ในของโมเดลเนี่ยค่อนข้างจะหลากหลายอยู่พอสมควรนะครับโดยเฉพาะในสเกล1:700เนี่ยทำไมมันมีโมเดลเรือที่เรียกว่า Waterline ทำไมมันมีโมเดลเรือที่เรียกว่า Full Hull แล้วมันต่างกันอย่างไรล่ะ Waterline อย่างแรกเลยตามชื่อมันเลยครับ Waterline คือแนวน้ำนั่นแสดงให้เห็นว่าโมเดลที่เราประกอบเนี่ยพอเวลาเราโชว์เสร็จแล้วเนี่ย มันจะเหมือนกับเรือวิ่งอยู่บนน้ำนั่นก็คือตัดตัวส่วนของท้องเรือทิ้งไปจะเห็นแค่ตรงเส้นแนวน้ำที่เรือลอยลำอยู่นะครับส่วน Full Hull ชื่อก็บอกเลยว่า Full Hull ก็คือเต็มท้องเรือเลยนั่นก็คือจะมีส่วนของด้านใต้ท้องเรือมาให้ด้วยนะครับมาดูในส่วนของแต่ละกล่องกันว่ามันหน้าตาเป็นอย่างไรกันครับ ประเภทแรกนั่นก็คือ Waterline นะครับสักครู่เนี่ยบอกแล้วว่าเป็นแบบแนวน้ำนะครับหลายๆบริษัทเนี่ยอาจจะเขียนมาเลยว่าเป็น Waterline Series นะครับ Waterline Series อย่างที่บอกก็คือเป็นแนวน้ำเมื่อประกอบเสร็จแล้วเนี่ยจะไม่มีท้องเรือ นะครับด้านข้างของตัวเรือเนี่ยเรามองไปเนี่ยไม่มีท้องเรือก็คือไว้สำหรับวางบนแผ่นโต๊ะธรรมดาเนี่ยถามว่าแล้วโมเดลแบบ Waterline เนี่ยมันเกิดมาได้ยังไงนะครับ โมเดลแบบ Waterline เนี่ยถือว่าคลาสสิกที่สุดเรียกว่าที่สุดในโลกเลยก็ได้นะครับถ้าเราเคยดูในหนังหรือการวางแผนยุทธการของกองทัพเนี่ยที่เขามานั่งประชุมแล้วร้องกันเนี่ยเขาจะมีโมเดลตัวเล็กๆนะครับแสดงถึงทัพนั้นทัพนี้การวางแผนทัพเรือก็เหมือนกันเราจะทำเป็นโมเดลเรือลำเล็กๆที่ไม่มีท้องเรือแล้วก็วางบนโต๊ะแล้วก็ใช้ไม้เขี่ยกันไปเขี่ยกันมานั่นแหละครับคือต้นกำเนิดของโมเดล Waterline ที่เราเล่นกันอยู่เนี่ยแหละสำหรับโมเดล Waterline ข้อดีอย่างไรนะครับโมเดล Waterline เนี่ยถ้าท่านต้องการไปทำเป็นฉากน้ำเรือวิ่งอยู่บนน้ำเนี่ยมันจะค่อนข้าง support ได้ ดี ทีเดียวนะครับมาดูด้านในกล่องกันนะครับตัวกล่องนี้ผมยกตัวอย่างของ aoshima มานะครับ ถ้าเราเปิดมาเนี่ย ที่เห็นชัดเจนเลยนะครับก็คือตัวเรือจะให้เป็นแผ่น น้ำเราเรียกแผ่นน้ำแผ่นท้องเรือที่แลบๆเรียบๆมาเลยนะครับวางบนพื้นปุ๊บ จบเลยนะครับของ fujimi ก็เหมือนกันนะครับ fujimi เปิดมาด้านใน นะครับ ก็จะมี เป็นแผ่นน้ำมาให้นะครับบางยี่ห้ออาจจะทำเป็นแผ่นสีแดงมาเลยนะครับเป็นแผ่นสีแดงที่เป็นท้องเรือมาเลยนะครับ ก็จะแยกชัดเจนดีนะครับเดี๋ยวเราไปดูแบบต่อไปกันก็คือ full hull ครับ สำหรับแบบต่อไปอย่างที่บอกก็คือ full hull หรือเอาง่ายๆก็คือเรือที่มีท้องเรือนะครับสำหรับ fujimi เนี่ยหน้ากล่องจะค่อนข้างทำให้เราเห็นชัดเจนเลยถ้าเกิดเป็นเวอร์ชั่น full hull เนี่ยเขาจะเป็นใช้สีดำนะครับต่างกับ waterline เมื่อสักครู่ที่เราให้ดูเมื่อสักครู่นี้นะครับจะเป็นรูปวาดนะครับ จะเป็นรูปวาด ถามว่า2กล่องนี้นอกจากท้องเรือแล้วต่างกันยังไงตอบได้เลยว่าไม่ต่างกันเพราะว่าบล็อกที่ทำการฉีดเนี่ยคือบล็อกเดียวกันเลยนะครับลำนี้ตัวเรือลำเดียวกัน ครับใช้บล็อกเดียวกันเลยเพียงแต่ว่าเจ้า full hull เนี่ย เขาเพิ่ม ชิ้นส่วนท้องเรือมาให้นะครับ เป็นท้องเรือแบบเต็มลำนะครับเมื่อประกอบแล้วก็จะมีส่วนของหางเสือมีของใบพัดด้านล่างนะครับ มาให้ แล้วก็สิ่งที่ขาดไม่ได้สำหรับ full hull นะครับนั่นก็คือ ขาตั้ง นะครับเนื่องจากเรือมันมีท้องเรือนั้นไปวางพื้นเรียบๆแบบ waterline เนี่ยไม่ได้นะครับ สำหรับ full hull เหมาะกับคนที่ต้องการโชว์เรือที่มันเต็มเรือ เต็มลำอ่ะนะครับ แต่ว่ามันจะไม่เหมาะกับการที่เอาไปเซตฉากน้ำฉากไดโอรามาต่างๆเหมาะกับการตั้งโชว์เดี่ยวๆนะครับ ก็เลยแนะนำว่าถ้าคนอยากเล่นไม่กี่ลำน้อยลำก็หา full hull มาเล่นนะครับส่วนใครอยากจะจัดกองเรือจัดเหตุการณ์การรบแนะนำเป็นแบบ waterline นะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปดูแบบต่อไปกัน ครับมาถึงแบบที่3กันสำหรับแบบที่3เนี่ยก็คือ Next Series สำหรับ Next Series เนี่ยก็คงจะมียี่ห้อเดียวที่ปัจจุบันผลิตออกมาก็คือ fujimi คำว่า Next Series คืออะไร อยากให้หลายๆคนย้อนภาพไปถึงโมเดลหุ่นยนต์กันดั้มนะครับซึ่งในลักษณะที่ตัวพลาสติกเนี่ยฉีดสีมาให้ในแผงและก็คือพูดง่ายๆก็คือต่อดิบโดยไม่ต้องทำสีนั่นแหละแล้วอีกข้อดีอย่างก็คือเป็นsnap kit หรือว่า snap fit หรือที่หลายคนเรียกกันนะครับก็คือเป็นโมเดลที่ตัวชิ้นส่วนเนี่ยมีเดือย สามารถกดติดกันได้เลยโดยไม่ต้องใช้กาว นะครับแต่ก็ออกมาให้เราเล่นกันไม่กี่ลำนะครับมาดูด้านในกันนะครับสำหรับ ซีรีส์ Next เนี่ยถ้าท่านใดติดตาม DreamCraft เนี่ยเราก็จะยกมาให้พวกเราได้ดูเสมอแหละนะครับซีรีส์ Next เนี่ยจะเป็นแบบ full hull นะครับก็คล้ายๆกับ full hull แต่ว่าถ้าเห็นชิ้นส่วนใกล้ๆเนี่ยนะครับจะมีเดือยในการประกอบ นะครับก็อีกด้านหนึ่งก็จะเป็นรูก็มาถึงก็ปรากฏแล้วก็กดได้เลยนะครับตัวชิ้นส่วนเนี่ยเขาก็จะฉีดสีมาให้เราแล้ว นะครับ ตัวเรือสีเทาท้องเรือสีแดงครับ ตัวพื้นไม้นะครับก็ทำสีมาให้แล้วนะครับ เราก็ ไม่ต้องทำอะไรตัดมาเกาตะเข็บให้เรียบร้อยแล้วก็ใช้มือกดให้แป๊กก็ประกอบได้เลยนะครับข้อดีของชุดนี้ก็คือสำหรับน้องๆหรือมือใหม่ต้องการอยากเล่นเรืออยากให้เริ่มจากชุดของซีรีส์ Next เนี่ยครับเพราะว่าค่อนข้างจะประกอบง่ายนะครับ เดี๋ยวเราไปดูแบบอื่นๆกันครับสำหรับตัวต่อไปที่อยากแนะนำแต่จริงๆแล้วเนี่ยก็ไม่ได้แตกต่างกับตัวเก่าไม่ต้องแยกออกมาก็ได้นะครับจริงๆมันคือ Waterline แต่ว่าเป็นตัวใหม่ของ fujimi นะครับถามว่าแตกต่างจากตัวอื่น Waterline ที่ fujimi ทำมาอย่างไรนะครับ ตัวนี้ fujimi จะให้ ชิ้นส่วน ใหม่มาชิ้นหนึ่งก็คือปืนปตอกับกล้องส่องทางไกลที่ติดตั้งอยู่บนหอคอยเดินเรือเนี่ย มาให้ที่เป็นการฉีดใหม่ที่ความคมของตัวบล็อกเนี่ยดีกว่า เดิมมาให้นะครับ ก็จะมาในลักษณะที่กล่องเป็นจากแบบนี้เป็นสีขาวนะครับ ด้านข้างก็จะเป็น โล่งๆเลยมีแต่ชื่อเรือนะครับแต่ว่าตัวนี้ก็ถือว่าออกมาใหม่แล้วก็ยังมีไม่กี่ตัวนะครับแล้วก็จะเป็นเรือที่ค่อนข้างจะแปลกๆอาจจะเป็นเรือปีเก่าๆนะครับที่ยังไม่เคยมีใครทำออกมาสำหรับประเภทต่างๆของโมเดลเรือใน1:700เนี่ยก็ใหญ่ๆหลักใหญ่ๆก็มีอยู่2แบบนะครับที่เราเกริ่นไปตอนต้นนั่นก็คือ Waterline กับ Full Hull ส่วนจะแตกย่อยมาเป็น Next เป็นแบบนี้ยังไงก็แล้วแต่ยี่ห้อแล้วแต่บริษัทของโมเดลเนี่ยจะทำออกมานะครับเดี๋ยวเราไปดูเรื่องอื่นๆกันต่อ ครับมาถึงช่วงสุดท้ายอันนี้มีคำถามจากต่อเนื่องจาก EP ที่แล้วที่เราพูดถึงเรื่องการใช้สีโดยการดูคู่มือสีเนี่ยดูยังไงนะครับก็ มีหลายคนถามเข้ามานะครับว่า แล้วถ้าผมซีเรียสกว่านั้นล่ะเพราะว่าผมไม่อ่านในประวัติศาสตร์เนี่ยตอนช่วงสงครามโลกครั้งที่2เนี่ยญี่ปุ่นมีอู่เรือถึง3อู่ แล้วก็มีคนบอกว่าอู่เรือทั้งสีทั้ง3อู่เนี่ยเป็นสีเทาเหมือนกันแต่คนละโทนจริงเท็จแค่ไหนผมตอบเลยว่าเรื่องจริงครับ นะครับถ้าเราไปดูในคู่มืออย่างครั้งที่แล้วที่เราบอกเนี่ยโดยส่วนใหญ่เนี่ย เราจะเจอว่าตัวเรือเนี่ยให้ใช้สีเบอร์32นะครับที่ในคู่มือระบุไว้เนี่ยแต่ถามว่าถ้าคนซีเรียสล่ะเพราะว่าสำหรับนะบอยเนี่ยเคยทำคลิปแล้วบอกว่าอายาโมโต้ผลิตสร้างที่อู่คุเล นะครับคากะอากากิไปสร้างที่เซซาโบ มีสีไหมครับตอบเลยว่ามีสี นะครับแล้วก็ทั้ง2ยี่ห้อที่เป็นสีหลักที่ขายในเมืองไทยเนี่ย ทำออกมาขาย ทั้งคู่เลยนะครับอย่างที่บอกสักครู่ อู่เรือในสงครามโลกครั้งที่2เนี่ยมีอยู่3อู่นะครับนั่นก็คืออู่แรกก็คือ คุเลหรือคุเละนะครับแล้วแต่ท่านใดออกเสียงแล้วกันอู่ที่2คือเซซาโบ นะครับอู่ที่3เนี่ยคือไมซารุนะครับถ้าเป็นสียี่ห้อมิสเตอร์คัลเลอร์นะครับสำหรับคูเลเนี่ยก็จะทำมาในเบอร์ 601 นะครับถ้าท่านใดจะใช้ tamiya เนี่ยก็จะเป็น XF75 นะครับสำหรับอู่เซซาโบนะครับถ้าเป็นมิสเตอร์คัลเลอร์ก็จะเป็นเบอร์ 602 นะครับไล่มาเลยถ้าเป็น tamiya ก็จะเป็นเบอร์ XF77 นะครับส่วนอู่สุดท้ายนะครับ อู่ ไมซารุนะครับไมซารุเนี่ยแล้วแต่ท่านใดออกเสียงแล้วกันนะครับก็เป็นมิสเตอร์คัลเลอร์ก็จะเป็น 603 ส่วน tamiya ก็จะเป็น 87 นะครับแต่สำหรับคุณที่ไม่ซีเรียสเนี่ยผมก็บอกเลยว่าใช้ 32 ไปเลยนะครับ เพราะว่าถ้าดูตรงนี้ก็จะเห็นว่าโทนสีเนี่ยมันก็คือสีเทาแต่ว่ามันอาจจะต่างโทนกันนิดนึง นะครับแต่สำหรับท่านใดอยากตรงอู่ตามประวัติศาสตร์จริงๆก็แนะนำตามที่เราแนะนำนะครับสำหรับท่านใดที่มีคำถามอื่นๆนะครับก็ลองฝากไว้ได้นะครับถ้าเราได้คำตอบเราก็จะมาตอบให้พวกเราทราบนะครับสุดท้ายถ้าเกิดใครสนใจสีจะสนใจโมเดลแบบต่างๆที่อธิบายไว้เมื่อสักครู่นี้ก็ลองติดต่อทางแอดมินของเพจ DreamCraft เข้ามาได้นะครับไม่ว่าจะเป็นทางช่องทางหน้าเพจทางช่องทาง LINE Lazada Shopee นะครับแล้วก็เหนืออื่นใด ก่อนจะจบคลิปขอฝากให้ช่วยกด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งเอาไว้นิดหนึ่งสำหรับ EP หน้าๆถ้ามีเมื่อไหร่ก็จะได้แจ้งเตือนให้ เราเข้ามาได้ดูโดยเร็วครับสำหรับวันนี้ผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ด้วยณที่นี้แล้วก็สวัสดีครับ
ครับผมเรามาดูกันว่าซื้อของกับทาง DreamCraft เราเนี่ยดียังไง ช่องทางการซื้อนะครับ มี 3 ช่องทางด้วยกัน ทางแฟนเพจ DreamCraft ทาง Shopee แล้วก็ทาง Lazada แล้วก็ตอนนี้มีมาใหม่คือมีบริการเก็บเงินปลายทางแล้วนะครับผม ส่วนสินค้าของเราถ้าซื้อแล้วหลังจากทีมงานเช็คก่อนส่งแล้ว ถ้าส่งไปแล้ว part ไม่ครบมีปัญหาอะไรพวกนี้เราสามารถเคลมฟรีได้เลยเนาะโอเค ฝากด้วยนะครับผมช่องทางนี้เลย โอเคครับผม ขอบคุณผู้ชมทุกท่านที่ดูคลิปพวกเราจนจบนะครับ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆ จากทาง DreamCraft Channel ก่อนใคร ก็ช่วยกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานในการทำคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ และสามารถติดตามข่าวสารอัปเดต ข่าวสารใหม่ๆก่อนใครได้ที่เพจ Facebook DreamCraft ตามนี้เลยนะครับผม ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ